จริงๆแล้วนะคะ งานวิจัยที่ทุกๆคนทำในปัจจุบันนะคะก็จัดเป็นงานวิจัยด้านระบาดวิทยานะคะ เพราะว่าถ้าเรามาดูคำจำกัดความของด้านระบาดวิทยาแล้วเนี่ยก็จะเป็นการศึกษาเกี่ยวข้องกับการกระจายนะคะที่เกี่ยวข้องกับภาวะใดภาวะหนึ่งนะคะซึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นโรคนะคะแล้วก็เราก็ดูว่าโดยที่ภาวะนั้นเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับสุขภาพของประชาชนหรือว่าประชากรกลุ่มอื่นๆหลังจากที่เรารู้การกระจายแล้วเนี่ยเราก็จะดูว่า ภาวะนั้นๆเนี่ยมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องอย่างไรนะคะโดยที่การทำวิจัยนั้นผู้วิจัยก็จะมุ่งหวังว่า เราจะสามารถหาปัจจัยเหล่านั้นแล้วนำไปสู่การแก้ไขนะคะซึ่งก็จะเห็นว่าจากคำจำกัดความนี้จริงๆก็คืองานวิจัยที่ทุกคนอยากทำนั่นเองนะคะ ก็ยกตัวอย่างนะคะถ้าเอาง่ายๆที่พวกเราเห็นกันอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะเราจะเห็นได้ว่าการบาดเจ็บหรืออุบัติเหตุทางท้องถนนเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่า เป็นประเด็นที่คนสนใจไม่ว่าจะเป็นช่วงวันหยุดปีใหม่วันหยุดสงกรานต์นะคะเราก็จะพบว่าถ้าเราอยากรู้ว่าเอ๊ะทำไม ถึงมีการบาดเจ็บทางท้องถนนเยอะนะคะเราก็ดูว่าโอเคจำนวนการบาดเจ็บทางท้องถนนนั้น เกิดขึ้นมากน้อยอย่างไรนะคะเกิดขึ้นเวลาใดเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะคะหรือว่าเกิดกับกลุ่มคนกลุ่มไหนนะคะจะต้องเป็นวัยฉกรรจ์หรือว่าเอ๊ะผู้สูงอายุใครเกิดมากน้อยแค่ไหนนะคะหรือว่าเกิดพื้นที่ใดนะคะมีพื้นที่เฉพาะไหมที่มักจะเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนมากกว่ากันนะคะอันนี้ก็คือเป็นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับระบาดวิทยานะคะก็คือว่า ปัจจัยเหล่านั้นนะคะสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นเป็นอย่างไรเวลาใดนะคะ กับกลุ่มไหนนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการกระจายถูกไหมคะดังนั้นเรามาดูว่าปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะคะอย่างที่บอกอะค่ะว่าถ้าเราอยากจะแก้ปัญหาเรารู้แล้วว่ามันเกิดขึ้นมากนะคะแล้วเราอยากรู้ว่าเราจะแก้ยังไงนะคะเราก็พบว่า ปัจจัยอุบัติเหตุนี้มักจะเกี่ยวข้องกับการดื่มสุราเห็นไหมคะ หรือมักจะเกิดขึ้นขณะที่ขับรถเร็วนะคะ เราก็จะเจอว่านี่คือเป็นที่มาว่าพอเราเจอว่า ถ้ามันเพิ่มขึ้นจากการดื่มสุรานี่คือเราจึงเห็นว่าในปัจจุบันเรามีกฎหมายว่าไม่ควรขับรถขณะมึนเมานะคะมีการตรวจแอลกอฮอล์นะคะหรือว่าในกรณีที่ขับรถเร็วแล้วเกิดอุบัติเหตุนะคะเราก็ต้องมีกฎหมายว่ามีข้อจำกัดว่าควรขับรถอย่างไรเราเห็นไหมคะว่านี่คือตัวอย่างของงานวิจัยนะคะว่าอุบัติเหตุทางท้องถนนเกิดขึ้นเพราะอะไรแล้วเราจะทำยังไงเพื่อให้ลดอุบัติเหตุนั้นๆได้อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราเห็นอยู่นะคะ ถ้าเกี่ยวข้องกับหญิงตั้งครรภ์ที่ทำนะคะเราเจอว่าภาวะซีดนะคะ ในหญิงตั้งครรภ์นี้จะส่งผลกระทบทั้งต่อมารดาและทารกนะคะซึ่งเราพบว่าภาวะซีดนี้ในภาคใต้ของเรานั้นมีความชุกของหนอนพยาธิเยอะนะคะหนอนพยาธิมันก็เหมือนสิ่งที่อยู่กับในตัวเรานะคะดังนั้นแทนที่จะมีแม่มีลูกเรามีพยาธิเป็นเพื่อนอีกนะคะดังนั้นอาหารที่เราทานเข้าไปมันก็จะมีคนช่วยทำให้หญิงตั้งครรภ์นั้นเกิดภาวะซีดนะคะ ดังนั้นเราก็พบว่าถ้าซีดนะคะแล้วเราเจอพยาธิเยอะนะคะเราก็จะต้องมีการตรวจนะคะถ้าตรวจพบว่ามีหนอนพยาธิเราก็ต้องให้การรักษานะคะ หรือว่าภาวะซีดนี้ เราเจอว่าเกี่ยวข้องกับการที่หญิงตั้งครรภ์มาฝากครรภ์ช้าเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าตอนนี้หญิงตั้งครรภ์นะคะมีทารกในครรภ์ดังนั้น เลือดนะคะ ที่เราหญิงตั้งครรภ์มีอยู่แล้วนะคะเราก็ต้องมีคนสองคนมาใช้ดังนั้นก็จะมีปริมาณของเลือดเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะก็มีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะซีดนะคะดังนั้นก็จำเป็นต้องมีการทานยาถูกไหมคะดังนั้นหญิงตั้งครรภ์ที่มาฝากครรภ์เนี่ยก็ต้องมียาเสริมแต่ถ้าเขามาฝากครรภ์ช้านะคะเราก็จะพบว่าโอกาสเสี่ยงเกิดภาวะซีดเนี่ยมากขึ้นนะคะดังนั้นถ้าเราทำงานวิจัยนะคะเพื่อดูว่าเราควรมีวิธีการอะไรที่ทำให้หญิงตั้งครรภ์นั้นน่ะเข้ามาฝากครรภ์เร็วนะคะเราก็จะลดปัญหาของภาวะซีดได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ให้เห็นง่ายๆใน2ภาวะที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุทางท้องถนนที่บุคคลทั่วไปเห็นได้นะคะกับอีกอันหนึ่งก็คือเฉพาะสำหรับหญิงตั้งครรภ์ค่ะ